สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนนำหลักโหราศาสตร์มาฝากในช่วงจังหวะของ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับ ปลาย สองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนา แล้วก็ วันนี้ก็นำราศีกันย์แล้วก็ราศีพิจิกมาฝากสองราศี หัวข้อที่จะต้องนำมาฝากของท่านก็คือเรื่องของการเงิน เงินก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตงานก็คือความมั่นคง เงินเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ท่านตีไว้เป็นภพกระดุมพระ ครับแล้วก็งาน ตีไว้ที่เรือนที่สิบกัมมะความรักตีไว้ที่เรือนปุตตะ ปัตตนิก็ตีไว้ที่ เรือนที่เจ็ดเรือนปัตตนิก็คือคู่ครองโชคนั้นก็มีองค์ประกอบเยอะเช่น กระดุมพระลาภะ และก็ดูดาวสุภเคราะห์วันนี้ก็ ก็นำหลักโหราศาสตร์มาฝาก ชาวกันนะครับชาวกันนี่ก็ในช่วงเดือนมิถุนาสองสัปดาห์ สองสัปดาห์สุดท้ายของของปีนี้ก็ของเดือนมิถุนายนนี่ก็จะมีหลัก การเงินก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าถ้าดูกันกระดุมพระก็ต้องเป็นพระศุกร์พระศุกร์อยู่ในเรือนอริ แต่ว่าพระศุกร์มาจากสองเรือนมาจากกระดุมพระ แล้วก็มาจาก สุภะ กระดุมพระแปลว่ารายได้สุภะแปลว่ามีความสุขแต่ไปอยู่ในเรือนอริ ก็ ถ้ามอง ถ้ามองในเรื่องของการก็แสดงว่ามีเงิน เงินที่ได้เป็นการชำระหนี้ เงินที่ได้เป็นจังหวะของ คู่คู่ค้าหรือคนที่ ให้สัญญาไว้มีเกณฑ์มีโชคและเขานำโชคมาให้เพราะว่าดูเจ้าเรือนอริก็คือ ราหูมาอยู่ในเรือนสัจจะเป็นราชาโชคก็คือเพื่อน เพื่อนหรือสังคมหรือคนรู้จักหรือคนที่รักใคร่นับถือกัน มีเหตุจำเป็นที่จะต้องหยิบยืม ของมีค่าเงินทองหรือทรัพย์สินบางอย่างไปก็ มีคนนำเงินมาชำระหนี้ เพราะว่า เขามีโชคว่างั้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องการเงินฉะนั้นการเงินอยู่ในตำแหน่งที่มีเกณฑ์มีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินไปชำระบัตรเครดิตมีเกณฑ์ที่จะต้อง ได้ โชคจากการชำระหนี้เพราะว่าพระศุกร์ในตำแหน่งดีเงินสด เป็นอะไรครับเป็นอุจาวิราช ก็คือขึ้นสู่ที่สูงก็แสดงว่ามีเกณฑ์ได้ อภราหูเป็นราชาโชคอยู่ในราศีพิจิกเจ้าเรือนพิจิกเป็นมหาจักรฉะนั้นสรุปแล้วว่า มีเกณฑ์ได้เงินจากการชำระหนี้เพราะว่า เพราะ สัญญาเพราะความเกรงใจเพราะ ข้อตกลงฉะนั้นการเงินก็ได้รับการชำระนะครับ เรื่องงาน เรื่องงานถ้าเราดูกัมมะก็คือพระพุธถ้าวางตำแหน่งที่ราศีกันย์ปัตตนิก็คือ ราศีมีนพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิอยู่เรือนอยู่นวางสุขเป็นสุภะ แล้วก็เจ้าเรือนกัมมะเป็นพระพุธ เป็นอะไรครับเป็นเกษตร ฉะนั้นดาวพุธ เกาะในตำแหน่งที่ดี เพื่อร่วมงานเกรงใจการทำงานมีเรื่องความเด็ดขาด แล้วก็ชาว กันเนี่ยมีพรสวรรค์ในการอ่านเพราะว่าดาวอังคารกุมลักษณ์ พระจันทร์มาเป็นราชาโชคในจังหวะของยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยฉะนั้น เรื่องงานชาวกันมองมองออก ชาวกันสื่อสารได้ดี ชาวกันเป็นคนที่มีประสบการณ์ ชาวกันก็หาเครื่องไม้เครื่องมือหาความร่วมมือ แล้วก็ขอร้องร้องขอขอความร่วมมือเพื่อนร่วมงานที่มีมีทักษะในการสื่อสาร สรุปแล้วว่างานเล็กหรืองานใหญ่ชาวกันก็ทำได้ ประเด็นที่สามเรื่องความรักความรักก็กังวลอยู่นิดๆเพราะว่าหนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้กับคนที่ตนเองรักคือห่าง เพราะปุตตะเป็นอะไรครับเป็นพระเสาร์ พระเสาร์มูละอุสาหะสีมูละก็คือ ความรัก มันดีอยู่แล้วล่ะคนเก่าแต่ว่าชาวกันมุ่งเรื่องงานมุ่งความสำเร็จก็เลยกังวลฉะนั้นมันจะแบ่งออกเป็นสองช้อยช้อยแรกก็คือไม่ได้อยู่ใกล้กับคนที่ตนเองรักช้อยที่สองก็คือในจังหวะที่ห่างกัน พระจันทร์ พระจันทร์เป็นราชาโชคพระจันทร์เป็นกระดุมพระมาอยู่กับอะไรครับมา เกาะในนวังพุธอยู่กับพระอังคารนะฮะตอนนี้ก็จะมีมีเรื่องของการตัดสินใจละ รักเก่าก็ดีรักใหม่ก็มาฉะนั้น เบื้องต้น ก็ให้ชาวกัน ตัดสินใจ เพราะว่าดูพระอังคารกุมรัก พระอังคารกุมรักเป็นกระดุมพระเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ว่า คนเก่า คนเก่าน่าจะดีกว่าเพราะว่า ดาวความรัก ก็คือเรือนปุตตะก็คือพระเสาร์นั้นเป็นอะไรครับเป็นสี คือความรักเก่าดีอยู่แล้วคนเก่าดีอยู่แล้วคนเก่านั้นมั่นคงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นชาวกันก็ตัดสินใจได้เรื่องคู่ครอง คู่ครองนี้มาดูปัตตนิพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเรือนสุภาพชาวกันมีความสุข ค่อนข้างจะมาก มีความสุขในเรื่องของครอบครัวในการของการใช้ชีวิตคู่ชาวกันก็มุ่งต่อหรือคิดต่อเรื่อง ที่อยู่อาศัย แต่ว่ามี ข้อที่จะต้องกังวลก็คือเรื่องของการตัดสินใจ เพราะว่าพระราหูเป็นราชาโชคเนี่ยมาอยู่ในนวังคาร ราหูในดวงชั้นในเล็งกับอะไรครับเล็งกับพระพฤหัสบดี พระพฤหัสบดีนี้เกาะในตำแหน่งเป็นเป็นการซื้อขาย พระราหู เกาะในตำแหน่งเป็นราชาฉะนั้นเหมือนกับว่ารอจังหวะ รอจังหวะสะสมเงินทุนระดมเงินทุนหรือ เงินที่เป็นกอบเป็นกำ และตนเองมีกำลังพอเนี่ย จะ ปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ เหมือนกับว่า เป็นจังหวะของการวางแผนเรื่องการเงินในการซื้อที่อยู่อาศัยในการใช้ชีวิตคู่ นะครับ มาเรื่องโชค โชคนี่ก็ชาวกันก็จะมีเรื่องของอาชีพเสริมนะเพราะว่าพระพุธ อยู่ข้างหน้าเป็นเกษตร มีเรื่องอาชีพเสริมมีธุรกิจที่นอกเหนือจากงานประจำ แล้วก็เป็นธุรกิจเรื่องความงามเรื่องเสื้อผ้า เรื่องความเป็นไปได้ในการ ดูแล หรือค้าขายผ่านเครื่องมือสื่อสารนะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่ชาวกันกำลังจะทำแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่าชาวกันนี้ชั่วโมงนี้มักจะชอบทำงานใหญ่แล้วก็ต้องฝ่าฟันต้องแข่งขันเพราะว่าพระอังคารพระอังคารอยู่ในตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในนวังพุธ มาอยู่ในราศีกันนะ ฉะนั้นเรามาตามพระอังคารตามทักษะพระอังคารเป็นมหาจักร หนึ่งแต้ม นะครับพระอังคารเป็นเดช เป็นสีแล้วก็เป็นอายุ นะครับ อายุก็คือช่วงเดือนมิถุนาก็มีแนวโน้มว่าชาวกันจะต้องทำงานใหญ่ หรือทำงานสำคัญเพื่อหารายได้เสริมแต่เป็นจังหวะ ไม่น่าจะเกินถ้านับตามอายุพระอังคารประมาณสี่สิบห้าวันก็ประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งหรือสองเดือนนะครับแล้วก็มีเหตุหรือมีสาเหตุที่จะต้องวางมือฉะนั้นเป็นจังหวะที่ประมาณเดือนหรือเดือนเศษหรือไม่เกินสองเดือนนี้ชาวกันมีอาชีพเสริม แล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถทำได้อันนี้ก็คือความโดดเด่นของชาวราศีกัน ราศีที่สองราศีที่สองก็เป็นราศีพิจิกพิจิกนี้ถือว่าเป็นตุ๊กตาล้มลุกและพิจิกนี้ก็จะมีความโดดเด่นดูในตัวหลายๆอย่างประการแรกก็คือเรื่องการเงิน จากพิจิกถ้าเราตั้งตนุที่ราศีพิจิก กัมมะก็ต้องเป็นพระอาทิตย์ ฉะนั้นดาวกัมมะมีพระเกศอยู่ก็คือชาวพิจิกกำลังวางแผน วางแผนเรื่อง หาเงิน หรือทำเงิน ในจังหวะของการทำเงินนี่ก็ถือได้ว่าเงินมันก็มีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าชาวพิจิกนี่ถือว่าพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งดีนับจากพระอาทิตย์ไปก็จะเป็น ถ้าเป็นเรื่องงานก็ก็ถือว่าพระอาทิตย์นั้นเป็นตัวกัมมะของพิจิก พระอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนสัตว์ชาก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้าสังคมบ่อยมีรายจ่ายสูงแต่ชาวพิจิกก็มีพรสวรรค์เรื่องการพลิกแพลงเรื่องการเจรจา การทำเงิน งานเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ลึกลงไปแต่ผลตอบแทนค่อนข้างจะเป็นที่พอใจ แล้วก็อาชีพเสริมก็เป็นช่องทางหนึ่งของชาวพิจิก นะครับโดยเฉพาะ ของหรือสิ่งของที่เป็น เป็นเรื่องของความเชื่อเพราะว่าพระเกศนี่ก็คือเรื่องของ ความเชื่อฉะนั้นชาวพิจิกก็คิดไว้ หลายๆอย่างว่ามีช่องทางไหนบ้างที่จะทำเงินแต่ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ พระเกศนะครับพระเกศเกาะเทสาตรีก็ต้องวางแผนกันระยะยาว ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างหัวเมืองเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศและเป็นของที่มีอะไรครับการลงทุนค่อนข้างจะสูง แต่ชาวพิจิกก็สามารถทำได้ ประการที่สองก็คือเรื่องงาน เรื่องงานนี้เราก็มาดู เรื่องของ พระอาทิตย์ เรื่องเงินไปดูพฤหัสพฤหัสเล็งลักก็ถือว่ามี ในดวงชั้นในมีดวงคุ้มภัยการเงินดี การลงทุนได้ลูกค้าใกล้ไกลได้การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องไหลหรือ ลักษณะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ได้ประโยชน์ส่วนงานนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ปรับปรุงเครื่องมือสื่อสาร แล้วก็เป็นคนที่จะต้อง เอาพัฒนางานอยู่ตลอด โดยเฉพาะเรื่องคนเนี่ยมักจะได้ คนเก่งเข้ามาร่วมงานมักจะได้เครื่องมือที่ทันสมัย มักจะได้คำแนะนำดีๆซึ่งเป็นแนวคิดของของ ของชาวตะวันตกเพราะว่าพระเกศนี้ก็ตีว่าเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยเป็นแนวคิดที่เป็นไปเขาเรียกว่าเป็นไปได้ ฉะนั้นเรื่องงานก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาปรับปรุงทั้งคนและเครื่องมือสื่อสารและก็ ค่อนข้างจะใช้ความสามารถมาก แต่โดยทั่วไปแล้วถือว่าอันดับแรก ชาวพิจิกได้คนดีมีฝีมือมาช่วย โดยเฉพาะ นะถ้าเปิดใจนะครับถ้าเปิดใจถ้าไม่ใช่ งานที่เป็นงานธุรกิจส่วนตัวเป็นงานที่จะต้องอาศัยชาวต่างชาติต่างประเทศเข้ามาด้วยก็ยิ่งดีเพราะว่าพระเกศนี่ก็ตีว่าเป็นชาวต่างชาติชาวต่างประเทศแล้วพระเกศอยู่ในจังหวะที่ไปเกาะเทสาตรีก็ถ้าเขา ถ้าเขาเหล่านั้นอยู่นาน ก็สามารถจะทำประโยชน์หรือทำ ความสำเร็จหรือนำความสำเร็จมาสู่องค์กรหรือสถานที่ประกอบการ ในฐานะที่ท่านปรับปรุงเรื่องคนและเครื่องมือ ในระยะยาวได้ ประการที่สามเรื่องความรักเรื่องความรักนี่เราก็มาดูราศีพิจิกมาดูปุตตะปุตตะเป็นพฤหัสบดี ฉะนั้นเรื่องความรักค่อนข้างจะเด่นเพราะว่าเจ้าเรือนพฤหัส พฤหัสไปอยู่ในนวางศุกร์เล็งลักษณ์ฉะนั้น ความรัก นะครับค่อนข้างจะดีความรักถือว่าดีหรือดีเยี่ยม แล้วคู่ครองก็ถือว่าดีและก็ดีเยี่ยมเหตุผลที่ถือว่าดีหรือดีเยี่ยมนี่ดาวพฤหัส เป็นกระดุมพระ แสดงว่า คู่ครองเป็นคนที่มีฐานะ แล้วก็พฤหัสเป็นปุตตะนะครับพฤหัสเป็นปุตตะก็คือรักกันเหมือนเพื่อน รักกันเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับคนที่คบค้าสมาคมกันมานานก่อนที่จะใช้ชีวิตคู่ ฉะนั้นก็ชาวพิจิกเนี่ยถือได้ว่าทั้งความรักและชีวิตคู่ค่อนข้างจะมีความสุขในชั่วโมงนี้โดยเฉพาะในสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนาเรื่องโชค เรื่องโชคก็มีข้อสังเกตอยู่นะครับเพราะว่าในนวางพฤหัสบดี ในนวางปุตตะก็จะมีศูนย์กับเจ็ด ระหว่างเสาร์ พระเสาร์ไปอยู่ในวังพฤหัสรวมกับมฤตยูก็ประเด็นแรก ของที่หาย มีโอกาสได้คืนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาสได้คืนของที่หายนะ มีโอกาสได้คืนของเขาที่หายไปมีโอกาสได้คืนประเด็นที่สอง มีโอกาสได้เครื่องประดับที่เป็นของโบราณประการที่สามก็มีคนมาเสนอตัว อาจจะเป็นคนรัก หรืออาจจะเป็นคู่ครองหรืออาจจะเป็นคนที่เราเคารพนับถือมาเสนอตัวเพื่อชำระหนี้หรือใช้หนี้ หรือออกค่าใช้จ่ายให้ให้ แต่ไม่เกินหลักหมื่นนะตามหลักแล้วถ้าดูพฤหัสแล้วนะครับพฤหัสไปอยู่ในระหว่างศุกร์ก็ประมาณ ดึงจาก ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น ลงมาครับ ฉะนั้นโชคของชาวพิจิกก็จะของสูญหายมีโอกาสได้คืน เครื่องประดับมีโอกาสได้เครื่องประดับหรือของประดับที่เป็นโบราณของเก่า อาจจะเป็นเสื้อผ้าเก่าหรือมรดก ที่ผู้ใหญ่มอบให้ แล้วก็มีคนมาเสนอตัวในการชำระหนี้ฉะนั้นชาวพิจิกก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่า พฤหัส มาจากกระดุมพระมาจากปุตตะไปอยู่เรือนปัตตนิมีความสุขเรื่องของคนรัก มีความสุขเรื่องการใช้ชีวิตคู่เรื่องงานก็อยู่ในจังหวะของการปรับปรุงเรื่องเงินก็พลิกแพลงตามสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องงานนี่ถ้าได้ชาวต่างชาติ มาก็จะถือว่าเป็นประโยชน์ในระยะยาวเพราะว่า พระฤหัสบดีเรือนกระดุมพระอยู่ในอะไรครับเกาะในนวางพุธคือภูมิปาโล ความมั่นคงในระยะยาวในเยี่ยม พระเสาร์ พระเสาร์นี้ก็ถือว่าอยู่ในเรือนสัจชานิเกาะเทวีพระราหู กุมลักษ์หรืออยู่ในนวังคารในราศีพิจิกเกาะราชาฉะนั้น เงิน มีโอกาส มีโอกาสเจรจาข้อตกลงพลิกแพลงทำธุรกิจเสริมได้ งานเป็นจังหวะปรับปรุงเครื่องมือถ้าได้ชาวต่างชาติมาช่วยแนวคิดตะวันตกมาช่วยดี ส่วนเรื่องความรักกับเรื่องครอบครัวดีอยู่แล้วเรื่องโชคนั้นก็เป็นเรื่องของของสูญหายได้คืนเครื่องประดับ ของเก่าของมีค่ามีโอกาสได้ แล้วก็มีคนมาเสนอตัวในวงเงินที่ไม่เกินหลักสี่ห้าหมื่นลงมาอาจจะเป็น คนที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร คนที่เป็นเจ้าภาพคือซื้อเครื่องมือสื่อสารหรือคนที่ เราเคารพนับถือชาวพิจิกเสนอตัวมาช่วยเหลือในจังหวะที่ เป็นรอยต่อของการ ของการชำระเงินของการใช้หนี้ของ จังหวะของการ ที่ออกเดินทางท่องเที่ยวต่างๆฉะนั้นก็วันนี้ผูกเดือน ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักโหราศาสตร์มาฝากว่าด้วยเรื่องราศีกันย์และว่าว่าด้วยเรื่องราศีพิจิกวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ